ดีจ้าพี่น้องพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนเด้อมันไก่มันตั้งไก่เพียพี่น้อง คอยย่านมุเจ้าบ่เห็นคนเนี่ย เห็นบ่จ้ะ เดี๋ยวคอยเคลียร์ก่อน เคลียร์มองที่อยู่ก่อน เนี่ย เห็นข่อยบ่ มันเห็นข่อยบ่พี่น้อง เบิ่งดู อืม เห็นข่อยบ่เนี่ยพี่น้องเอ้า ที่ตั้งเคลียร์เคลียร์สิ เอียงเอียงยังสิ มาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ยายแก้วจะต้มปลาคอจ้ะเนี่ย เห็นบ่เนี่ย ไฟไฟเปิดไฟก่อน ไมโครเวฟยังไม่ได้ นี่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ปลาคอเนี่ยปลาคอจ้ะ ปลาคอใหญ่ๆเด้อเด้อจ้ะเนี่ยปลาคอใหญ่ๆเห็นบ่น้อเนี่ย โอ้ยพระเจ้าเห็นข่อยบ่ โอ้ยข่อยก็แสบตาพี่น้อง ปลากระเด็นใส่ตาข่อย นี่ หอมกระเทียมมาทันได้ทุบโอ้ย หอมกระเทียมมาทันได้ทุบจ้า พี่น้องเอ๋ยพี่น้องปองป่ายพี่น้อง พี่น้องแมว หอมกระเทียมข่อยมาทันได้ทุบเดี๋ยวข่อยหาถุงทุบหอมกระเทียมก่อน ใส่มันเม็ดหน่อยมันเม็ดหน่อยก็ต้องใส่ถุงทุบเลยจ้ะ ก็ต้องแกะเออมันแหละเปลือกเปลือกเนี่ย เดี๋ยวมันก็ถูกไฟถูกน้ำมันก็ขาดเสื้อไปหมดแล้วแหละ อือ หามเนี่ย มามาพี่น้องมา ทุบทุบทุบ วันดูเอ้ย ทุบหอมทุบกระเทียมนะพี่น้องเด้อเนี่ยปอกปอกมันเป็นอย่างดอกทุบหอมทุบกระเทียม มันอยากอันนั้นมันไม่หน่อยไหมเออ กากที่ ใส่ลงไปใส่ลงไปเลยเออ ทุบทุบตรงที่เลยพี่น้องง่ายๆติดไฟก่อนจ้ะลืม ลืมข้าว อ่านี่ เด็กน้อยไปโรงเรียนเปิดแล้วจ้าพี่น้อง พี่น้องเอ๋ย เด็กน้อยไปโรงเรียนเปิดแล้ว ค่อยทุบหอมผักซีไอ้รากผักซีใส่ก่อน อืมอืม นี่เด้ออ๋อรากผักชีใส่ใบ นี่ คือวางไว้ตรงนี้เลยเนี่ยพี่น้องเห็นข่อยบ่เนี่ยกับเนี่ยข่อย มันไก่หม้อบ่เนี่ยพี่น้อง ไก่หม้อไปบ่ เอาเห็นลำไรลำไรทันทีเนาะอืม ข่อยจะจูนให้มุดเจ้าเห็นมันมันไก่ไหมพี่น้อง เดี๋ยวก็จะใส่อันนี้ไปเลยพี่น้อง ใบมะกรูดคอยมาท่านได้แกะเสร็จเดี๋ยวก่อน โอ้ยหลายสิ่งหลายอย่างเนาะข่อยว่าจิเกียมแล้วข่อยว่าจิเกียมแล้วจ้านี่กัน ญาติมุเจ้าไปเห็นว่ามันต้มจากนี่หรือมันไปซื้อมาว่ะสิ ข่อยก็เลยเออ ดึงดึงดึงสินะพี่น้องเนี่ย ดึงง่ายๆสิเด้อพี่น้องเด้อเออ ใส่ไปโลดนี่ นี่อันนี้คาเด้อ ใส่คาไปก่อนแล้วก็อันนี้ตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูดนี่ นี่นะพี่น้องเนี่ย ใบมะกรูด เห็นบ่เนี่ยเดี๋ยวข่อยจะง่วมให้หมูเจ้าเห็นเนี่ยนี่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 ง่วมง่วมเนี่ยเอานี่เห็นบ่เนี่ยว้ายหมา หามเอ้ย บ่ได้ล็อกบ่ได้ล็อกขอโทษได้หลาย ขอโทษได้หลายข่อยบ่ได้ล็อก เออล็อกแล้วฮะเนี่ย ข่อยไม่ได้ล็อก โอ้ยข่อยเงืดหลายพี่น้องมันคายหมอหุงข้าวข่อยเด้อเด้คันมันง่วงมาเลยเบิดเลยเด้อพี่น้อง เนี่ยข่อยเอาหมอหุงข้าวค้ำไว้เด้อเนี่ย นี่ปลาคอข่อย นี่อันนี้ปลาคอเนี่ยปลาคอเนี่ย รอให้มันเดือดก่อนเด้อพี่น้อง อันมะเขือเทศนี่ใส่ทีหลังจ้ะ เอ้ย เกี่ยมบักนาวก่อน เกี่ยมบักนาวก่อนบักนาวใส่ มันจะสมหลายใส่บักนาวข่อยใส่อันนั้น บักขาม พี่น้องเอ้ยพี่น้อง เนี่ย ขัวข่อยก็จีเลอะเลอะเลอะขนาดนี้จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออย่าข่อยเด้อ ข่อยไปหาเกลือชมพูก่อน พี่น้องอย่าเฝ้าหนีข่อยเด้อพี่น้อง พี่น้องเจ้ามูเจ้าอย่าเฝ้าหนีข่อยไปใดเด้อ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเอาเกลือชมพูใส่ก่อนพี่น้องนี่ ใส่ไปโหลดซ้อนหนึ่ง ซ้อนหนึ่งซ้อนหนึ่งใส่ไปโหลด คือบ่หาคือปรุงผิดนั่นเอาใส่ที่มันจะได้บ่มันจะได้บ่นั่น มันจะได้บ่แหล่จ้ะพี่น้อง ใส่อีหยังเข้าไปมันจะได้บ่แหล่จ้ะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ข่อยกระจักสิพาเจ้าหมูไปเจ้าไปไปเบิ่งเบิ่งใดจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าบ้านหน้าเขาก่อน นี่ ปากคอ พี่น้องเซเว่นมาบอกเขา มาจ้ามาจ้า โอ้ย ยาวๆไปโลดเฮาอ่ะ มาจ้ามาจ้ายาวๆไปโลด นี่ถุงห่อเข่าไม่ใหญ่ ลืมบ่ได้เลยถุงห่อเข่าไม่ใหญ่เนี่ย มาเก็บ สัมภาระข่อย โอ้ย ข่อยกินอันนั้นข่อยมักใส่อันนี้ด้วยเลยพี่น้อง ยายบ่กินน้ำดอกจ้ะข่อยข่อยมักใส่ผักคะน้าพร้อมเดี๋ยวเอาใส่ที่หลังผักคะน้า ข่อยมักกินผักคะน้าพร้อมไหมพี่น้อง ยายเพิ่นบ่กินน้ำเฮาดอก ข่อยก็สิเก็บอีเมียนก่อนค่อยๆเก็บเมียนไปก่อน มันหลายโพด อยู่เก็บผู้เดียวก็เนาะ เออว่ะ เนี่ย มาได้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ยายแก้วก็ได้เห็นตะโตนี่นะเบิ้งยายแก้วเนี่ย <laughs> ยายแก้วก็ บ่ได้เห็นหน้าเลยเนี่ย <laughs> เออเอาซ่อนผีไปใส่นอฮะนี่นอ ไปใส่นอซ่อนผีข่อยเนี่ย ไปใส่นอ เออข่อยหาซ่อนผีมาเจอพี่น้อง <laughs> ไปหาซ่อนผี ปิดฝาไว้ให้มันเดือดก่อนพี่น้อง มันบ่ทันได้เดือดแม่พี่น้องข่อยปิดฝาไว้ก่อน เบิ่งมันเดือดก่อน ถ้ามันเดือดก่อนนะพี่น้องเนาะอุ้ยว่าข่อยก็แย้งเบิ่งหมู่เจ้าอยู่เนี่ย ข่อยบ่เห็นตัวเลข เฮ้ยว่ะหน้าเขียวลื้อๆหน้าข่อยแลลื้อๆจ้ะ ใส่อันนี้ก่อนพี่น้องใส่มะเขือเทศก่อน มันจะได้สุกไปน้ำกันเลยจ้ะ มะเขือเทศ ข่อยลืมใส่มะเขือเทศ เออ ใส่มะเขือเทศไปโลดมันจะได้ นัวๆสมๆไปน้ำกัน นัวๆสมๆไปน้ำกันเลยจ้ะ ใส่ไปโลดน้ำเดือดแล้วนี่ ใส่ไปโลดน้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวค่อยๆใส่มะเขือเทศเสร็จแล้วค่อยก็ค่อยย่อนป่าลงไปด้วยจ้ะเนี่ยอืม ย่อนป่าลงไปเลย ย่อนป่าลงไปเสร็จแล้วพี่น้องไม่ต้องค้นด้วยจ้ะ เดี๋ยวมันที่ขาวก็จะปิดฝาไว้เลยจ้ะ คือให้มันเดือดของมันเอง นี่ปลาคอปนกับปลาอันนั้นปลานิ้นจ้ะ มันมีสองอย่างปลาคอกับปลานิ้น อันนี้เป็นปลานิ้นเนี่ย เขาก็จะใส่ไปอย่างซี่เลยจ้ะ เขาก็จะแหวกแหวกมันอย่างซี่แล้วก็มันจมลงไปเลย จมลงไปเลยเด้อจ้ะ อืม มาเขาจะปิดฝาแล้วจ้ะ มาพี่น้องมันใกล้สิเดือดแล้วเดี๋ยวเขาจะใส่ มะเขือไอ้นั่นหอม หอมใหญ่จ้ะ หอมแดงนะจ้ะ มันใกล้สิเดือดแล้ว พี่น้องมันกำลังกี่เดือดนี่เห็นบ่ มันกำลังกี่เดือดบุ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 ดอยู่เนี่ยพี่น้องเห็นบ่พระเจ้าเห็นบ่เนี่ย เออให้มันเดือดก่อนให้มันเดือดงวดๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งใหม่ หลายได้พี่น้องเนี่ยค่อยต้ม กินสองคนกับยายเฒ่า ตักข้าวให้ยายก่อนสายแล้วสวยแล้วบ่ทันได้ตักข้าวไปให้ยายเลย กะกะให้หมอได้กินต้มปลาแหมพี่น้องข่อยก็ว่าจะให้แม่เนี่ยผู้เฒ่าแล้วเก้าสิบกว่าแล้วจ้ะ เก้าสิบเจ็ดแล้ว ก็จะให้หมอกินต้มปลาข่อยนะข่อยก็เลยไปเอาข้าวไปส่งเพิ่นสวยเนี่ย เนี่ยเอาข้าวห่อข้าวไปไปส่งเพิ่น ให้มาอยู่เทิงๆบ้านก็มามาจ้ะว่าเพิ่นเพิ่นลื่นกระเบื้อง บ้านมันเป็นกระเบื้องจ้ะ ลื่นกระเบื้องไม่ไปหรอกว่างั้นเพิ่นว่า นะกินเบิดได้ไหมน้องคาบเดียวได้เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวก็ตอนเที่ยงก็เอาไปให้เพิ่นใหม่ เนี่ยเดี๋ยวค่อยสิปรุงอันนี้กันเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยจะปรุงรสชาติน้ำปลากันเด้อพี่น้องเพราะว่ามันไอ้นั่นแล้วเนี่ย ใส่ไปโรดพี่น้องน้ำปลา น้ำปลานี่ก็ บ่มีผงชูรสบ่มีน้ำตาลดอกน้ำปลาเนี่ยแต่โซเดียมมันหลายอยู่เนี่ย เพิ่นว่ามีโซเดียมไง บ่มีผงชูรสบ่มีน้ำปลาไอ้บ่มีผงชูรสบ่มีน้ำตาลแต่ว่าโซเดียมนั่นแหละ นี่เด้อพี่น้องเด้อข่อย กดมันก่อนมันสุกแล้วจ้าปลาน่ะ บ่ขาวจ้ะ ยายแก้วล้างเป็นสิบสิบน้ำล้างใส่อันยันพร้อมอีหยังอ่ะ โซดา ปาดแซ่บ แซ่บพี่น้องใส่อีกจักหน่อยก่อนข่อยมัก เป็นโรคไตถามหาบ่บุ ผู้เฒ่าบนบ่มักเค็มเด้แต่ยายแก้วมัก เค็มเค็มสมๆเนี่ย ใส่บักขาม ใส่บักขามเปียกบ่ได้เห็นดอกบักขามเปียกนะ เฮ้ยแซ่บหลายพี่น้องพี่น้องเห็นผักกะหน้าข่อยบ่ <laughs> ต้มปลาใส่ผักกะหน้าพี่น้องเบิ่ง ข่อยผักกะหน้าเอาไว้มองนี่ก่อนไม่ใหญ่เพิ่นบ่กินจ้ะ <laughs> เพิ่นกินผักบ่ค่อยบ่ค่อยชอบมักผักจ้ะข่อยก็เอาใส่มองนี่ เดี๋ยวปลาต้นปลาก็จะมองอยู่อยู่มองนี่ก็สิตักให้หมอ นี่ข่อยมักกินผักกะหน้าเนี่ย ห้ามกันบ่ได้ที่พี่น้องเนาะอันนี้ของแม่ใหญ่ ใส่พริกจักหน่อยนึงแล้วก็ใส่ หอมผักชีจ้ะ เสร็จพี่แล้วพี่น้องเราก็จะเอาผักชีใส่เลย บ่ต้องหั่นจ้ะใส่บิดใส่จังซี่เลยจ้ะ จะบิดใส่อย่างนี้เลย ให้มันหอมๆแซ่บๆอืม แต่บิดใส่จังซี่เลยจ้ะนี่เสร็จแล้วจ้า ต้มปลายายแก้วจ้า เบิ่ง ต้มปลายายแก้วเสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย แซ่บๆแซ่บๆจ้ะ ข่อยเสร็จแล้วพี่น้องข่อยฮ้อน ตักให้แม่ใหญ่เสร็จแล้วถุงบะล่มบะล่ำเลยไปพี่น้องไปไปต้มข้าวยายทวดก่อนป่ะไปไปไปน้ำกันเร็ว มากินน้ำกันนะจ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแก้วตาพากิน Channel เลยเด้อที่จะทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้า ต้มปลายายแก้วเสร็จแล้วจ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวให้มูเจ้าเห็นใกล้ๆก่อนนี่บ๊ายบายเด้อจ้า ฮักสุขุสุขคนเด้อเป็นกำลังใจให้ยายแก้วในเด้อจ้าสู้ๆต่อ